สวัสดีครับได้มาจากตัวครับมานี่
ได้มาอันผู้หนึ่งกับอันแม่หนึ่ง
ก็แม่หนึ่ง
ขายแล้วจ้ะ
อันนี้แม่นแม่เฮือผู
แม่จ้ะ
ปาดแม่ลูกตัวใดนี่คืองามแต่นี่
ลูกเบิ่มพันล้านจ้า
ลูกเบิ่มพันล้านสูงประมาณร้อยสิบเนาะ
แม่นจ้ะ
งาม
กว่านั่นกับว่าจ้ะ
ปาดเอาพญาแตกเออเดี๋ยวเด้อครับว่าพญาแตกเด้อ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับเนี่ยอะไรมาจากตัวครับผม
ได้แม่มาแม่ลูกคมหนึ่งครับผม
โอ้แม่ลูกโคมหนึ่งโอ้ยงามเนาะนี่แม่
เอามาแบ่งปันพอดี
เลี้ยงปั่นสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบหกบวกครับ
ร้อยสี่สิบหกบวกสูงจนเทินครับนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักข้าวดีตีเล็บดี ลูกของโตเลยเนาะครับผม
ลูกภูเขาไฟครับผม
ผู้เขาไฟเนาะ
เป็นลูกสาวภูเขาไฟ
ลูกสาว ลูกสาวประมาณหกเดือนหอดไปฮะ
เจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนครับ
เจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือนเนาะครับเดี๋ยวยางไปเบิ้งสะโพกครับ โอ้ลูกก็งามนะครับลูกงามแก้มดีอ่องข้อดีเอิกบักข้าวดีอ๋อตีเล็บใส่ได้ นี่ก้นดีก้นงาม ซื้อหางแถมโตซื้อโตแหมหางครับกล้วยตัวนี้แม่ก็คือกันครับประกันตำหนิมันไว้ ประกันตำหนิเนาะครับผมสูงเท่าไรก็ ร้อยสี่สิบหกนาะครับ นี่ครับพี่น้องทนจิตทนใจ เปิดไปเท่าไรก็ราคา
เปิดไปแสนเก้าหมื่นครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นราคาต่อรองกันเนาะ
ได้ครับผม
อาซื้อสองได้สามครับพี่น้องเอาฝากเบอร์ซับบนจิตโทรมา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งจากห้อยยังครับผม
หอยเวนิตการครับ
เจ้าเก้าเจ้าเดิมด้วยเนาะอ่ะสวัสดีครับส่งส่งกันมันครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ
นะยางเลาะไปหาคือเก่าแล้วครับพี่น้องเลาะหาพี่หาน้อง อ่ะตัวนี้ถามให้พี่น้องได้ครับเด้อเดี๋ยวยางไปหาตัวใหม่ครับผม สวัสดีครับได้มาจากตัวว่าหมดเนี่ยนี่ตีครับ อ๋อสวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับหมด
แต่มาเมียลูกเลย
โอ้ยตัวสูงหน่อยไหม สูงเท่าไดเดี๋ยววัดเบิ้งไป
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเอา เอฟซีเดี๋ยวบ่นี่สิท้ายเบื้องร้อยสามสิบห้าเอ้ามาน้ำลูกบ่ ลูกกับมา ลูกแม่ให้ลูกผู้เลยนี่ ลูกผู้แม่แม่ เออ เปิดไปเท่าไหร่เนาะครับผม
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะครับเพื่อตัวนี้เปิดไปสามสิบเจ็ด ราคากับบ่ที่จริงเปิดถืออยู่เนาะ ราคาบ่เคืองแสน เปิดถือยังเสียก็ยังสิต่ออยู่เนาะนี่ยังสิต่ออยู่อันนี้แม่
ลูกเป็นลูกของบีเปิด
ลูกของบิ๊กเบิร์ดโอ้ลูกของบิ๊กเบิร์ด อันนี้ท้องไป
อันนี้ขึ้นพอดีมานี่
ขึ้นพอดีมาเอาไปเนาะ เอาไปเพราะว่าเอาไปอันผสมแม่นบ่อยากได้ตัวน้อยตัวใหญ่ยังไงก็เอาไปผสม เปิดไปสามหมื่น
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดราคาต่อรองกันเนาะส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลเนาะ
ร้อยกิโลครับ
เอาร้อยโลเนาะเนาะเกินว่างร้อยสามร้อยสี่กิโลก็สิแถมให้เนาะ
ครับ
ว่าตั้งแต่เอื้อนว่าตั้งแต่ซื้อว่าตั้งแต่โทรมา เอา ฝากเบอร์ซะบัดนี้เพิ่นสิโทรมา
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สองแปดสี่เก้าครับ
สองแปดสี่เก้าจากห้อยยังครับผม
ก่อนละเอียดครับ
เอาเจ้าเก้าด้วยเนาะเอาสวัสดีครับก่อนร้อยเอ็ดนี่ครับผมสวัสดีครับ ครับเบิ้งมุมสูงนะครับนี่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกหรือตลาดนัดโคกระบือชมพูบุตรนะครับ นี่ย่ามมาเศร้า ตรงกับมือวัน ตรุษจีนพอดีครับแต่ว่าเป็นเสาร์วันเสาร์นะครับ เสาร์วันเสาร์ เสาร์ที่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ หกสิบเจ็ดนะครับนี่พี่น้องหลายครับ หันว่าหลายกะหลายแบบห่างๆ อ่ะเอามามุมสูงไหมพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ รถกับเขามาหลายคือกันครับรถกับหลายรถนายห้อยคอนายห้อยผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เนี่ยหมุนไปหาทางนี้นะครับผมหมุนไปเบิ้งครับ ธรรมดานี่จะเต็มนี่ครับนี่ ธรรมดาจะเต็มเต็มมื่อนี้ก็จากห่างๆทั้งคนซื้อก็ซื้อออกไปแล้วนะครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ได้มาจากโตครับมื่อนี้
สองครับผม
โอ้ยมันโอ้งามแต่แม่ แม่ลูกตัวไหนคืองามแต่ถามได้นี่แม่
สาวเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ ซื้อหางแถมตัวเนาะ
ครับ
ขันจะได้หางซื้อเอาตัวขันจะได้ตัวซื้อเอาหาง
ครับผม
โอ้ซื้อทั้งตัวทั้งหาง ว้ามางามแต่พอ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับกล้วยตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
อ๋อก็บ่ได้เปิดแพงเนาะกล้วยงามเนาะ
ครับ
เงาว่าลาด ว่ามันรถไฟ ก้นดีก้นงามก้นมังนาวตัด แม่ติหึ่งไหนนี่
ตัวแม่ครับตัวแม่ครับ
โอ้ลูกแม่งามคนตัวนี้เปิดเปิดไปเท่าไหร่ก็พอ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันเนาะนี่เบื้องหน้าตาครับพี่น้องเบื้องหน้าตาอ่องข้อดีตีนเล็บใส่ได้เนาะ
ครับผม
เอาตัวนั้นเป็นยังไงบ้านี่อันลูกตัวไหนเนาะ
สาวหยกมงคล
ลูกสาวหยกมงคลแมันบ่
ผมครับผม
ลูกสาวหยกมงคลสูงตัวไหนเนาะครับตัวนี้
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
ร้อยยี่สิบห้าเปิดไปเท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้ก็ไว้ซ้ำกันครับสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าราคาซ้ำกันเนาะเปิดไปสามหมื่นห้า นี่ครับพี่น้องทนจิตทนใจ อยากได้ข้วยสองตัวนี่โทษทางมาเดียวบ้าสุริยะจะไปถามเบอร์ให้นะครับ ก้นดีก้นงาม นี่ครับข้วยงามครับข้วยตัวนี้เอาพอฝากเบอร์ถ้าบนเสด็จโทรมา
ครับผมศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดจากพ่อยังครับผม
พ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้มาฮอดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
ครับโชคไส้บารมีร่ำรวยเศรษฐีนะครับเด้อสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องทนจิตต้นใจโทษทางเพิ่นมานะครับข้วยสองแม่นี่ครับราคาสามหมื่นหาทุกตัวบ่
ครับผม
ครับผมต่อรองกันเนี่ยเนาะครับไก่ไก่ส่งฟรีได้ร้อยกิโลเนาะ
ครับผม
ครับผม ครับวันนี้หลังจากยางออกมานะครับมาพอข้วยใหญ่ข้วยสูงนะครับเดี๋ยวสิยางไปหาเพื่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาจากโตครับผม
ได้มาสองตัวครับ
สองโตไปใส่ละโตหนึ่ง
ขายไปแล้วครับ
ไปแล้วบอกเอาเจ้าสังกะโศกตาเศร้าเนาะ
ครับ
โศกตาเศร้า
ครับ
นี่แม่นบ่ครับโตว่าที่เอามาเปิดราคา
แมนครับ
ป้าดครับสูงปานไหนครับผมนี่
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อพ่อ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะมันนี่โอ้ยืนงามเนาะ
ครับ ครับ
เออลำเขาก็ดีเขาออกกลางดีเนาะ
ครับ
ข้อใหญ่ไหลตรงแข้งขาดี
ครับ
ตีนเล็บใส่ได้เนาะ
ครับผมเตรียมเรียบได้ได้
ตีนเล็บใส่ได้นี่ใครไม่ได้อาบน้ำมันธรรมดานี่เนาะงามครับ
แมนครับ <coughs> หนาว
พอดีพอดีมือมือขึ้นครับเดี๋ยวนี้มันหนาวอย่าเฝ้าอาบตัวเนาะ
เออหนาว ครับ
มันสิหนาวนี่เป็นกินหญ้าดีเนาะ
ตาแต้มแก้มจำยังดีกินกินเฟียงดีดิกิน
กินเฟี้ยงดีเห็นบ่ครับผม
กินเฟียงดีครับ
ให้ว่าเอาให้เท่าใดก็บ่พอกินมันบ่
บ่พอครับเลี้ยงง่ายครับตัวเนี้ย
ครับตัวนี้สูงเท่าใดก็ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับบัดนี้นี่ครับก้นสะโพก ควายได้ลูกมาแยกลูกไปแล้วทีนี้
ท้องแล้วนี่ครับ แยกลูกไปแล้วครับ
แยกลูกไปแล้วเนาะลูกแรกแยกไปแล้วนะครับควายตัวนี้นะครับผม
ครับ ครับ
กกหางใหญ่หางเป็นพุ่มเป็นพ่วง
ครับ
ประกันตำหนิบ่ครับผม
ประกันเบิดเนี้ยครับ
เครื่องควายทองเนาะ
ท้องครับ
เอาทองติ
ท้องท้องกับมันนี่กะ
อันเดียวกัน
มันนี่ทั้งท้องทั้งมัน
ฮะ ม่านไปก่อนนี่ม่านไป
ครับ มันครับมัน
ม่านจัก
ครับ
จักเดือนแล้วครับผม
สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนท้อง ท้องตัวไหนก่อนครับผม
ท้องเพชรมงคล
เพชรมงคลมีใบมีหลอดบ่ครับผม
มีใบมีหลอดเรียบร้อยครับ
ใบหลอดมีเนาะครับเนาะ
ครับเอกสารครบ
เอกสารครบครับควายตัวนี้
ครับ
เอาบัดนี้ฮะแต่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้ว่าเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
ครับเปิดไว้แปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันนาะครับราคานี่ก็บ่บ่เป็นราคาตายตัว
ครับ ว่าตายตัวครับ
ต่อรองลงได้
ขัดมากกระต้อครับ
ถืออกถือใจกับส่งฟรี
ไปส่งฟรีอีก
ทั่วประเทศหรือว่าทั่ว
<laughs> ทัวร์ไทยครับ
ทั่วไทยนะครับผม
ครับทัวร์ไทยครับ
เอาเพิ่นว่าใจดีใจงามความห้อยแจ็คกี้นะครับผม ครับผมไปบ่เล่าพะนาวา
ลาวบ่ไปครับ
บ่ไปนะครับว่าท่านจะข้ามแม่น้ำโขง
แมนครับ
เอาพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นเข้ามา ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์นะครับเบอร์ยังครับผม
อ่าศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองห้าสาม
ห้าสองห้าสาม
ห้าสามสองครับ
ห้าสามสองจากห้อยยังครับผม
แจ็คกี้ครับ
จังหวัด
มหาสารคาม
มหาสารคามร่ำรวยเศรษฐีชยามหามคนชยามหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับผมสวัสดีครับสุขๆมันๆครับอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้มาจากตัวครับมานี่
ได้มาสอง
เออเหลืออยู่สองตัวนี่เป็นบ่
เนี่ยครับ
อ๋อครับนี่ครับข้วยงามข้วยดีข้วยสวยครับข้วยตัวนี้ ตีเล็บงามสูงเท่าไหร่ครับผม ยี่สิบแปดเนาะ บ่ถึงมันบ่ ประมาณยี่สิบสี่นะครับข้วยตัวนี้ข้อใหญ่ลายตรงกับข้วยตัวนี้ถือว่าดี ข้วยแม่สาวเนาะ ปากดีอ่องข้อดีตีนเล็บใส่ได้ครับข้วยตัวนี้สีดอกเราโอ้ยอ่อนฟ้อนหางเนาะหางยาวหางใหญ่ นี่ครับ ประกันตามนี้เนาะครับเนาะ ครับผม แล้ว แล้วมันนี้ควายตัวนี้กระสิสูงประมาณร้อยยี่สิบสี่คือกันเนาะครับเนาะ ปลาดข้อใหญ่เนาะนี่ไหม
ครับผม
ข้อใหญ่ไรตรงตาแต้มแจ่มจ้ำติดผีเสื้อพร้อม อันนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่
เจ็ดหมื่นสองตัว
เอ้าสองตัวเจ็ดหมื่นตัวละสามหมื่นห้า
แม่น
เอ้าราคาต่อรองกันได้เนาะ
ได้ได้ครับ
ราคาต่อรองกันได้ครับเบื้องก้นเบื้องสะโพกครับกกหางใหญ่ปลายลำตาลหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงวานมันหางมาควายสองตัวนี่ สองตัวเจ็ดหมื่นครับผม เอาห้อยฝากเบอร์ซับบนสิริโทรมา
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งจากห้อยยังครับผม
ตั้มห้อยตั้ม
ห้อยตั้มเจ้าเก่าเจ้าเดิมจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับผมเอาร่ำรวยเศรษฐีนะครับสวัสดีครับผมสกๆมันมาพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเขามาเลยครับโทษสาบท่านนี่ครับเพราะว่าควายสองตัวนี้งามแท้แน่นอนครับผม
ก็ได้อยู่
พ่อคือเก่าไปใส่บ่ได้
ว่านชาเอ่อว่าว่าน channel เนาะ
ครับผม
พ่อกันย่ำได้กับลูกล้อกันย่ำนั่นเนาะ
บ่าวสุริยา
ครับผม <laughs> มักแต่เจ้าหัวแล้วเดี๋ยวนี้
ผม ผมเขาเป็นเสียงนี่
ครับผมอ่ะสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับยายได้มาจากตัวครับมันนี่
ครับผม ได้มาตัวหนึ่งครับ
แม่ให้ผัวอะไรเนี่ย
หน้าตาคือควายผูอยู่แต่ว่ามีหีครับ
เอ้าโอ้สาวหน่อยเนาะ
หน้าตาคือควายผูแต่ว่ามีหีครับ
อืม อ๋อสูงเท่าไดนอนนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามเอ็ด
กว่าอยู่ครับแม่นครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดเปิดไปเท่าไดนอนยายเฮา
เปิดไว้ ห้าหมื่นครับ
อ่ามึงเอ้าก็เปิดบ่แพงเนาะ
มาครับ
ราคาต่อรองกันได้
ได้ครับ
ใกล้ไก่กระทงฟรีได้ตัวเนาะ
ครับร้อยโลครับร้อยโล
โอ้ร้อยโลเกินนั่นกระทงคือเก่าเนาะ
แม่นขนาดกระตุ้งคือเก่าครับ
ยายฝากเบอร์ถ้าพลสิริโทรเออพลสิริโทรมา
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หกจากห้อยยังครับผม
ห้อยเตือง
เอ้าเจ้าเก้าด้วยเนาะ
ครับเจ้าเก้าครับเจ้าเก้า
อ๋อขายทำมาค้าหมานะครับผมสวัสดีครับสุขๆนะครับผม สวัสดีครับได้มาจากตัวครับมานี่
ได้มาอันผู้หนึ่งกับอันแม่หนึ่ง
ก็แม่หนึ่ง
ผู้ขายแล้วจ้า
อันนี้แม่นแม่เฮือผู
แม่จ้า
ปาดแม่ลูกตัวใดนี่คืองามแต่นี่
ลูกเบิ่มพันล้านจ้า
ลูกเบิ่มพันล้าน สูงประมาณร้อยสิบเนาะ
แม่นจ้า
งาม
กลัวนั่นกับว่าจ้า
ปาดเอาพญาแตกเออเดี๋ยวนะครับพ่อพญาแตกเด้อ เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
เปิดไว้อันสาวหนึ่งจ้า
เก้าหนึ่งหมายถึงสองหมื่น
จ้า
ลอกข้อใหญ่ไรตรงเนาะปาดตัวก้นไหมว่ามันบักนาวตัด ถาตัวก็เด้อพญาแตก
โอ้ยไปใช้บ่ได้ดอก
ปาด <coughs> นี่ครับควายตัวนี้งาม
ขายควาย พอ
เปิดไว้สองหมื่น
จ้าต่อรองได้
ต่อรองกันได้ใกล้ไกลกันใส่ซาเล้งไปส่งไหนเนาะ
จ้า
นี่ครับโอ้ยงามครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เปิดไปสองหมื่นบาท
จ้านากันนกดี
ราคา อืมเอาพี่น้องคนที่ได้โทรมาเนาะฝากเบอร์ซะครับผม
จ้า
เบอร์ยังครับผม
ศูนย์หกศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหกจ้า
หนึ่งเจ็ดสามหกจากห้อยยังครับผม
จ้า ห้อยวันยโสจ้า
ยะโสธรเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะอ่าสวัสดีครับที่ลองสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อถืออกถือใจส่งฟรีได้จากกิโลก่อนเหรอ
จ้า ตรงที่ร้อยโลจ้า
ร้อยโลหรอเนาะราคาพอต่อเลยไปส่งตัวนี้เนาะ
จ้า ไว้หาเดือนนี้หัวแต่สนเขาจ้า
ห้าเดือน ลูกยังก่อนเฮ้ยลูกตัวใดก่อน
ลูกเบิ่มพันล้านจ้า
ครับผมสวัสดีครับ พ่อใหญ่แตก
ครับผมบ้านน้องสะดอน
สวัสดีครับ แม่นขาวเฮือดอนก่อนดิ
หมื่นห้าพันหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพัน
อยาก
โอ้ยแต่ว่า
อยากได้หน่อยหนึ่งหรอกตัว
ราคาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ตายโตต่อลงได้
รวยรวดฉะนั้น
ผูกให้แม่ล่ะนี่
เถิก
สายเสียบสายเสื่อง ตัวแม่เผือบ่ได้
แมน เพื่อบ่ได้อันตราย
เผือบ่ได้ พ่อใหญ่แตกค่อยเถือก
มันคือใหญ่กว่าตัวสองหมื่นผลเนาะ
แม่นบ่
เออ
เอาเบิ่งกันนะพ่อใหญ่
มันงามเนี่ยข่อยมันงามได้
โอ้เอาสี
ขาวจนพูนผลได้
สองสามสีมันตัวหนึ่งเทิงแดงเทิงขาวเทิงเหลือง
โอ้ย
พ่อใหญ่เปิดไว้เท่าไรก็ราคา
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันเนาะ
จอลงรถนั้น
ฝากเบอร์ถ้าพ่อใหญ่แต่ค่อยเถือก
เอาจังฉันบ่
เออเอาเลยเพิ่นเทโทรมา
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งขามจากอีพ่อใหญ่
แต่ค่อยถือค่อยนอน
แต่ค่อยเถือกค่อยน้อย
ครับผม
เอารำรำเรื่อยๆได้ขายแล้วครับผมสวัสดีครับครับผมเอาสวัสดีครับผมได้มาจากตัวครับมานี่
สาธุ
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว แม่ตีนี่
แม่นครับ
แม่ตัวนี้คือยังท้องเนาะไอ้เนาะ คือคือข้อยทองข้อยสาวตี
บ่ครับกล้วยสาวครับ ครับ
โอ้ยมันหางงามเห็นไหมกกหางดี หางเง่าปลายทางมา ข้อยแม่สาวบาบุสุริยาเบิ่งกันนะนี่ตาแต้มแจ่มจำเปิดไปเท่าไหร่ไอ้ไง
เปิดได้ สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสาม
ต่อรองได้ครับ
ปาก เป็นตะกินหญ้าดีเนาะตาแต้มแก้มจำโอ้ยกลมมันก็คักกันนะมันนี่ อ่องข้อดี ใส่บักกะแลงบักกะโลงามตัวนี้ไหม เปิดไปสองหมื่นสาม แม่นบ่
ครับผม
ราคาต่อรองกันได้เนาะ ใกล้ไก่ส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักโลละครับนี่ เอาร้อยโลเนาะเกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะ สองหมื่นสามพี่น้องทนจิตทนใจโทรมาเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์ให้ดอกเดี๋ยวเบิ่งทางกลทางสวงซะก่อน สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ แม่นบ่ประมาณน่ะเนาะ ยี่สิบเจ็ด
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบติเอาร้อยสามสิบเนี่ยไอ้ฝากเบอร์ซะเดี๋ยวพี่น้องมาโทรมาเดี๋ยวนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
สามหกศูนย์สอง
สามหกศูนย์สองจากห้อยยังครับผม
จาก
ถ้า
ฟาร์ม
โอฟาร์มฟาร์มไหนก็
วิภาดาครับ
อยู่ทางไหนนอบอกนี่สิไปหา
อยู่ยโสครับ
ยโสธร ฟาร์มที่พาดา จังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเพิ่นนะครับเด้อมีข้วยบืดเนาะ
มีอยู่ครับอยู่บ้าน
ข้วยงามๆกับบ่อยากเอาผมขอบคุณครับสวัสดีครับส่งสมมันครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับบ่าวสุริยา ก็สิได้ถ่ายควายงามๆไปถ่ายรีวิวควายงามๆพี่น้องมีความสนจิตสนใจที่อยากจะให้บ่าวสุริยาไปถ่ายคลิปควายไปเปิดราคาหรือว่าพี่น้องบ่ได้มีโอกาสหรือว่าบ่ได้นำงัวนำควายมาขายที่ตลาดเนาะครับก็โทรศัพท์กิ่งกลางมาหาบ่าวสุริยานะครับบ่าวสุริยาสิไปถ่ายคลิปเปิดราคาขายควายให้พี่น้องนะครับค่าน้ำมูกน้ำมันค่าไปค่ามาเล็กๆน้อยๆครับคุยกันนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิเดินทางไปเปิดราคาควายเปิดราคาวัวให้พี่น้องนะครับโทรเข้ามาในเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับ